เดี๋ยวพวกเรา เข็มทิศไม่มีดวงอาทิตย์ หลบ เรียน
ผมอยากได้ตะเกียงทหารเนี่ยที่มันลายเดียวกับเสื้อนะ
อืม โอเค ยัดสองกระเป๋าใบเดียวกันแล้ว
นี่พี่ทิ้งหมดเลยเหรอครับ
อ่ะ ทิ้งทิ้งไม่เอาละ ผมว่าเก็บไปก็ไรบอย
มี
เพราะถ้าใครอยากเอาก็บอกแล้วกัน
เก็บที่
เออจุดสามห้าเจ็ด
เปิดกระป๋องมาให้ด้วยนะ
จุด357จะเอาลูกมา
ยังไม่มีปืนนะพี่ยังไม่เอาอ่ะ
โอเค
ป่ะ
ป่ะ อ่ะตรวจตรวจ
เอาที่เปิดกระป๋องไว้ด้วยนะ
โอเคโอเค เก็บมาได้อันหนึ่งอยู่ ตอนนี้ซ้อนไปซ้อนมานี่พยายาม
เอา
จำอยู่มันมึนๆมาก
ครับ
อ่ะ
โดยพี่ก้องไป
ให้ ไปค่ายทหารเหรอ
พี่จะไปเปล่าวะ
เอาดิมา ไปเลยกลัวอะไรตายก็เกิดใหม่
ลูกปืนที่ใส่พร้อมยัง
ชักไม่ทนชักไม่อยากจะทนกับการ เล่นเบลอๆแล้วเนี่ย นะ ไม่ใส่พร้อมนะ
เอ๊ะอะไรวะ พี่ยืนบนทางพี่เห็นปะ
ผียืนบนถังเหรอ
บนตู้น่ะ เห็นไหมครับ บนตู้คอนเทนเนอร์เห็นไหมครับ
ไม่เห็นมันผมเบลอร์มากๆแต่ว่านะ ลืมทำอีกอย่างหนึ่ง เอา
กินดิรถกินเข้าไปเยอะ
อาหารก็ไม่มีไม่ใช่อะไร
อ้าว มีไหม
เอาแล้วจะเปิดกับมีก็ยังมีอยู่กระป๋องหนึงกินก็หน่อย ซาดีนซาดีน อีทออเลย
ๆเออกินแล้ว
ผม
ปลาจะได้ดี
ผมกินทูน่าทีไร กินทูน่าทีไรขึ้น energy ทุกทีเลย
เอาดีสิ energy พลังงานเยอะ
เนี่ยขึ้น energy เหมือนกัน ไปยังไปยัง
มันจะลงมาไหมมันจะลงมาไหม
ไหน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 
น่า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 
ชี้ชี้ชี้จุดมา
นั่นนะครับหน้าเราอะ บนตู้สีแดงตู้ท้ายเลยใช่ไหมครับบนตู้เลยยืนบนตู้เลยครับ
ว้าวสโคปยาวโอเค
เห็นไหม
นกทำผ้าโพก
เดี๋ยวจัดให้
ยังไงนะโพกปากอ่ะ
เฮ้ยซูมไงวะเดี๋ยวนะ
มัน
มันซูมได้ป่ะ
โหผมยากเลยอะอย่าไปเอาอย่าไปติ๊กคำว่า
นกมันสกูล scope ได้ป่ะ
แบนเดดอะ ครับพี่
มันซูม scope ได้ป่ะ
ได้ครับกดคลิกขวาคาไว้
อ๋อ ไอ้ยะ
ทำไงนะนกผ้าโพก
แหลมว่ะ
น่าจะเป็นอันที่ซ่องอะครับไอคำสั่งซ่องอะครับ
เอาวางก่อนใช่ป่ะเอาวางไว้ในมือหรือว่าวางข้างนอก
อ่า อย่าอยู่ในกระเป๋าก็ได้ครับ พี่เพิ่งเข้า
Tear into bag เนี่ยเหรอ
ครับ แล้วมันก็จะคล้ายๆว่าขี้ผ้าครับขี้ผ้าไปอยู่ในกระเป๋าเราอะครับ เป็นรูปคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมอะ
มันฉีกไปแล้วมั้ง
แสดงว่าแบนเดดอะไร
มันฉีกไปแล้ว
นก
มันอ๋อมันไม่มันมีช่องแบบนะครับผ้าน่ะ
เฮ้ยแต่
ผ้าโพกหัวครับ
นกแต่อยากจะไปความเอาอาหารเหมือนกันนะเพราะตอนนี้อาหารหมดแล้วอะ
ได้งั้นค่อยก็งั้น
เราไป
เรายังไม่พร้อม
เราไปเมือง เราไปเมืองใกล้เคียงก่อนเนี่ย
ครับ งั้นเรายังไม่พร้อมเราถ้อย
เออ ค่ายทหารอยู่ไม่ไกลเหรอ
ไม่ ไม่ไกลครับ
อ๋อ
ที่เราค่อยมาใหม่ก็ได้ครับเราออกไปข้างนอกก่อนก็ได้
อืม
เนี่ยค่ายทหารอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ เดินออกไปหน่อยนึง
อ๋อ
ในป่านั่นแหละครับในทุ่งป่าครับ
อ้าวนกหายไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่ครับ
อ๋อโอเค
อ้าว
นำเลยนำเลย
พี่เดี๋ยวนะ พี่ถอยก่อนพี่เห็นเปล่าอ๋อวิ่งขับงัววิ่งขับงัว พี่วิ่งขับงัว
อ๋อ โธ่
ฮะ
พวกก็เลยก็วิ่งขับคน พี่มันวิ่งขับงัวครับ
ชีวิตกับตัว
รายงาน รายงานเป็นระยะด้วยนะ จะได้รู้
นั่นโดม โดมอีกโดมหนึ่ง